สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาช้อปปิ้งกันในเมืองนะคะ นั่งทานกาแฟเสร็จแล้วเราก็เดิน ไปดูว่ามีอะไรขายกันบ้าง ก็เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ แฟชั่นหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ เราก็จะไปเดินร้านวัยรุ่นนะคะ รอบที่แล้วจะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ก็จะสไตล์ประมาณวัยรุ่นนะคะ มีแบบสีสวยๆมากมาย มายืนตากแดดแอคท่าหน่อยค่ะ เป็นนางแบบแป๊บหนึ่งนะคะ หน้าตาก็ไม่ให้แต่ใจรัก <laughs> ไปยืนหน้าโบสถ์นะคะ หันซ้ายหันขวา แล้วก็เข้าไปเดินดูในร้านต่อนี่เป็นชุดประจำชาติของเมืองเยอรมันนะคะ เป็นชุดของเดือนตุลานะคะ October เขาเรียกว่า Oktoberfest เป็นชุด ชุดประจำชาติของที่นี่นะคะ และเราก็มาเดินดูเสื้อหนาวกันต่อนะคะ แฟชั่น สลับไปสลับมา อันนี้ก็มานั่งร้านกาแฟนะคะ บนกาเลเรียเขาโหบนะคะ นั่งพักเหนื่อยนะคะ ทานกาแฟสักแก้วหนึ่ง เข้าห้องน้ำเติมพลัง แล้วค่อยเดินไปต่อ ก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ในร้านกาแฟมาให้ดูนะคะ มีทั้งอาหารนะคะ เครื่องดื่ม นี่กาแฟหนึ่งถ้วย ก็สลับไปสลับมาก็มาถ่ายหน้าโบสถ์แอคชั่นให้ดูอีกนะคะ อยากจะเป็นนางแบบกับเขามั่งนะคะ <laughs> และแล้วเราก็มาโชว์ความสวยของเสื้อหนาวนะคะ สไตล์ ร้านนี้ก็จะสไตล์ออกจะวัยรุ่นนะคะ เสื้อไหมพรมสีแดงสีเหลือง ตัวนี้จะสั้นนะคะ ดูรองเท้าบูท เสื้อยาเกะอบอุ่นนะคะ อย่างผ้าพันคอก็พับวางไว้ สีเหลืองใช่ค่ะ ที่คาดผมมีกากเพชรด้วย วัยรุ่นชอบค่ะ ตามด้วยเสื้อยาเกะนะคะ สีแดงเลยค่ะ เสื้อโปโล อันนี้ก็ผ้าพันคอ หมวกสีฟ้า รองเท้า บูสนะคะ แล้วเราก็เดิน เสื้อสี
อันนี้จะเดิน
เอ่อ ลงมานะคะ ชั้นบนก็จะเป็นของสุภาพสตรีนะคะ เราก็จะเดินวนไป โอ้ ชั้นนี้เราก็เป็นของสุภาพบุรุษนะคะ เสื้อกันหนาว เราก็จะเดินวนเดินเวียนไปอย่างนั้นแหละค่ะ ทั้งวันชมความงาม ดูของท่านผู้ชายนะคะ เสื้อลายสก๊อตสีแดง ดูรองเท้า สีน้ำตาลนะคะ ตาลอ่อน อันนี้ก็แบบสไตล์วัยรุ่นนะคะ เสื้อลายสก๊อต สีครีม สีแดง ภายในร้านนะคะ ก็เดินไปทั่วนะคะ อันนี้ก็เป็นแผนกกางเกงนะคะ เราก็ยังอยู่ที่แผนกสุภาพบุรุษนะคะ ยังอยู่แผนกของผู้ชายอยู่นะคะ นี่ เสื้อเป็นไงคะ สีแดง เก๋มากเลยค่ะ อ้าว แล้วเราก็ลงมา น่าจะเป็นของผู้หญิงอีกแล้วค่ะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ อ๋อ อันนี้ยังอยู่โซน โซนผู้ชายนะคะ ยัง ยังไม่ไปค่ะ เอ๊ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ดูดิ อ่า ผู้ชายสุภาพบุรุษ ยังอยู่ในโซนผู้ชายกันนะคะ เสื้อผ้าของผู้ชายก็มีสีหลากหลายนะคะ สีทหาร ลายทหาร อันนี้เราก็เดินขึ้นอีกแล้วค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มาดูกันสิว่าเป็นแผนกของผู้หญิงหรือผู้ชาย เราก็มาเดินมุมนี้นะคะ ยังถ่ายไม่หมด เป็นมุม อ้าว มาร้าน มาแผนกผู้หญิงอีกแล้ว เอ๊ะ เดินเร็วจริงๆเลย ชุดลายเสือเป็นไง ช่วงหน้าหนาว รองเท้าดูที่ส้นสูง จะใส่ได้ไหมน้อ มาเจอเสื้อสีหวานอีกแล้ว ชมพู สีชมพูนี่สีโปรดเราเลยนะคะเนี่ย รองเท้าอุ่นนะคะเนี่ย อืม เข้ากับผ้าพันคอ รองเท้าสีโทนเดียวกันค่ะ นี่รองเท้าบูท เวลาหิมะตกนะคะ ต้องใช้แบบนี้เลยค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เดินลุยหิมะได้สบาย ด้วยผ้าพันคอนะคะ รู้สึกว่าเราจะชอบผ้าพันคอมาแล้วหนึ่งผืน สีแดง นี่ก็หมวกนะคะ หลากหลาย หลากหลายรูปแบบ จะเอาเป็นแบบแฟชั่นหรือว่าจะเป็นแบบอุ่น มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ เลือกไม่ถูกจริงๆว่าจะเอาแบบไหน รองเท้านี่ก็อุ่นนะคะ ใส่อุ่นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยาเกะสีฟ้าเลยค่ะ ดูหมวกซะหมวกสิคะ เป็นขนสัตว์นะคะ เสื้อยาเก้นะคะ เราต้องดูแบบว่าให้อุ่นจริงๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ใส่เสื้อผ้าให้อุ่น
รักษาความอบอุ่นกันด้วยนะคะ หน้าหนาว บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ